คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปเก็บคูปองส่วนลด Lazada 12.12 ปี 2025 กันครับ รวมถึงส่องดีลสินค้า ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง Lazada 12.12 เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปี เริ่มช็อปตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม 2568 เวลา 2 ทุ่มนะครับ จนถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2568 ครับสำหรับใครที่สนใจและกำลังมองหาคูปองส่วนลดกันอยู่เนี่ย คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปเก็บคูปองส่วนลดกันครับสำหรับพิกัดเก็บคูปองส่วนลดและพิกัดที่น่าสนใจต่างๆ รวบรวมไว้อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์แปะพิกัดไว้ให้แล้วครับ ตามเข้าไปเลย 12.12 เป็นแคมเปญเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วครับ ใครที่เล็งอะไรไว้อยู่ แนะนำให้วางแผนการช็อป มองหาดีลที่น่าสนใจ เก็บคูปองส่วนลด และเพิ่มสินค้าใส่รถเข็นไว้รอครับ หน้านี้เนี่ยเป็นหน้าหลักของ Lazada 12.12 ครับ คุณผู้ชมที่กำลังมองหาคูปองส่วนลด เก็บคูปองส่วนลดที่หน้านี้ครับ มีคูปองส่วนลดอะไรน่าสนใจบ้าง ตามนี้เลยครับ Lazada เขามีคูปองส่วนลดที่เก็บได้เลยครับ แล้วก็คูปองส่วนลดที่เก็บตามช่วงเวลา ถ้าพลาดช่วงเวลาไหนก็ตามเก็บอีกช่วงเวลาหนึ่งครับ คุณผู้ชมเก็บคูปองส่วนลดเสร็จแล้วก็ส่องดีลกันครับ มีดีลต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้เลือกดูกันครับ ถูกใจสินค้าไหนก็เพิ่มลงรถเข็นไว้เลยครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ Lazada 12.12 เริ่มช็อปตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครับ จนถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2568 ครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสินค้าจากแบรนด์ต่างๆ แนะนำให้ดูที่หน้าแบรนด์ดังครับ ตรงนี้เนี่ยจะรวบรวมสินค้าที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่เข้าร่วมโปรโมชั่น มีอะไรน่าสนใจบ้างก็ลองเลือกดูกันครับ หน้านี้ก็มีคูปองส่วนลดให้เก็บด้วยนะครับ คุณผู้ชมลองเลื่อนดูกันนะครับ แถบข้างล่างเนี่ยจะมีหมวดหมู่ที่น่าสนใจนะครับดีลขายดี คูปอง แบรนด์ดัง presale ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับส่องดีลกัน ย้ำกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ชมที่กำลังมองหาคูปองส่วนลดไว้ช็อป Lazada 12.12 ปี 2025 พิกัดเก็บคูปองส่วนลดนะครับ แปะไว้ให้แล้วในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือดูในคอมเมนต์แปะไว้ให้แล้วครับ ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และร่วมพูดคุยกันในคลิปนี้ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ